อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สิบโมงเช้าค่ะพี่น้องของวันที่สิบสี่นะคะ วันศุกร์หรรษาที่สิบสี่กรกฎาคมหกหกจ้า พามาดูครอบครัวชิวาวาจ้า อันนี้คุณพ่อจอนนี่นะคะ จอนนี่ อันนั้นคุณแม่เอิ้งขวัญ กับลูกลูกค่ะ คุณแม่เอิ้นขวัญกับลูกๆนะคะ คุณแม่เอิ้นขวัญ คุณแม่เอิ้นขวัญ คุณแม่เอิ้นขวัญกับเด็กๆ เอิ้นขวัญจะไป กับแม่ไหมวันนี้ เอามาเอาเอาลูกมาดูหน่อย นี่พ่อกับแม่เขานะคะนะแม่เขาเป็นห่วง สายตาเธอนั้นที่ห่วงลูกนั้นฉันรู้ ว่าใจคิดยังไง นั่นไงเต้นเข้าไปแล้ว มึงกะนามึงกะนาเบิ่งน้ำแน่ เบิ่งกะนาเบิ่งกะนาเบิ่งน้ำแน่เอาเต้นออกมาทำไม คนนี้ตัวที่หนึ่งน้องแอนนี่ค่ะ คนนี้ตัวที่สองน้องเอมมี่ผู้หญิงทั้งคู่ คนนี้เหมือนพ่อตัวที่สามเป็นผู้ชายชื่อไอวี่ มีสามตัว คุณแม่หวงมากนะคะ คลอดวันที่สิบกรกฎาคม คลอดวันที่สิบกรกฎาคม หกหก ค่ะ นะคะ จะฝ่าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอีก สองสามมื้อกะบ่น่าจะเกินนี้ค่ะก็จะไปเฮ็ดคลิปกวางให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ คุณแม่ดูแลเด็กๆอยู่ ก็เลยเอาคลิปเด็กมาฝาก เอิ้งขวัญเอิ้งขวัญ เอาคลิปลูกๆมาฝาก เอิ้งขวัญเอิ้งขวัญเอิ้งขวัญ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟ ซี ที่ เบิ่งแยงเอ็นดูฮักแพง เด็กๆของอดัมฟาร์มนะจ๊ะบ่ว่าสิเป็นกวางเป็นแพะเป็นแมวเป็นหมาเป็นกระต่ายเป็นไก่หรือเป็นหยังเนาะค่ะของอดัมฟาร์ม ก็ขอได้รับความขอบคุณจาก แอดมินหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก็ฝาก ให้ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ